สวัสดีค่ะมาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนะคะ เป็นคลิปอัปเดตคอนเสิร์ตของคุณน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกคน เมื่อคืนนะคะน้องคือแบบว่า น้องกำลังแสดงอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ น้องเกิด ไม่สบายนะคะ ปวดท้องขึ้นมากลางคัน แต่ก็ด้วยความที่เป็นน้องเป็นศิลปินนะคะทุกคน สปิริตของน้องที่แบบว่า มีสูงมากๆเลยทุกคน น้องอะ ทำหน้าที่จนจบงานนะคะจนจบหน้าที่ของตัวเองจนจบอะค่ะ นี่เขาเรียกว่าศิลปิน 100% เลยนะคะทุกคน ส่วนคอนเสิร์ตของวันนี้นะคะ คืนนี้พบกันได้ที่บ้านโนนสูงนะคะตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ขณะนี้น้องก็ถึงบ้านแล้วแหละทุกคน เพราะว่าคุณพ่อเอกน่ะทำกับข้าวอะไรไว้ให้คุณน้อง น้องก็ตื่นมาทานข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าน้องเป็นศิลปินแบบ ใจเกินร้อยจริงๆค่ะทุกคน เด็กอายุเท่านี้แล้วก็ มีความรับผิดชอบสูงมากๆเลย ทั้งที่ตัวเองไม่สบายก็ยังแบบว่าขึ้นทำหน้าที่ตัวเองจนจบงานนะคะทุกคน นี่เขาเรียกว่าหัวใจเกินร้อยของสำหรับคนเป็นศิลปินโดยแท้จริงนะคะทุกคน ความรับผิดชอบน้องสูงมากๆเลย ก็ยังอย่าลืมกันนะคะ คืนนี้ไปพบกับน้องได้นะคะ ที่บ้านโนนสูงนะคะตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ FC ท่านไหนที่อยู่ศรีสะเกษอยู่ราศีสไลยหรือว่า FC ท่านไหนที่สะดวกนะคะ ก็ไปพบกับน้องได้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บ้านโนนสูงนะคะตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทุกคน แต่เมื่อวานก็ดูคลิปน้องแบบมีความสุขดีนะที่น้องกินต้มอึ่งอะเนาะก็น่ารักดีมากๆเลย <laughs> ไปกินต้มอึ่งกัน แต่ด้วยอากาศร้อนด้วยแหละนะทุกคนเนาะที่ทำให้ปวดท้องแล้วน้องก็อาจจะไปดื่ม น้ำอัดลมอย่างเงี้ยเนาะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็ถือว่าน้องเป็นศิลปินที่แบบว่าสุดยอดมากๆจริงๆนะคะทุกคน น้องเขาเป็นเม็ดเพชรที่แบบว่ามีคุณค่าทรงคุณค่ามากๆจริงๆ เชื่อไหมเปาไม่ค่อยติดตามหมอลำเลยนะเมื่อคืนก็ฟังจนแบบว่าฟังวนวนซ้ำวนซ้ำอยู่นั่นน่ะ คือเสียงของน้องเขาแบบทรงพลังทำให้เราขนลุกเลยเวลาฟังครั้งไหนก็จะขนลุกทุกที ตอนนั้นน่ะครูบอยมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จครูบอยบอกว่าครูบอยอ่ะจะไปตามน้องอุ๋งอิง ตอนนั้นเรายังไม่ได้สนใจเลยนะทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะครูเขาจะขับมอไซค์ไปตามคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิงอ่ะ ใครชื่ออุ๋งอิงเรายังไม่รู้นะบอกตรงพอมารับรู้แล้วก็มารู้เรื่องราวแล้วก็มาได้สัมผัสแล้วก็มาได้ฟัง คือ มันไม่เหมือนหมอลำคนอื่นๆนะทุกคน คือได้ฟังน้ำเสียงของคุณน้องอุ๋งอิ๋งอะขนเราจะลุกทุกทีเลย ยิ่งเพลงอะหอบฝันมาหลังฮ้านนะทุกคน สุดยอดจริงๆค่ะ ก็ยังไงก็คืนนี้คอนเสิร์ตของคุณน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่บ้านโนนสูงนะคะตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษไปพบกับคุณน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะ ทุกท่าน FC ท่านไหนสะดวกก็ไปพบกับคุณน้องได้เลยนะคะ คลิปนี้ปอก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้อาเปาด้วยนะคะ เพื่อให้อาเปามีกำลังใจในทำในคลิปต่อๆไป คลิปนี้อาเปาก็ขอลาไปก่อนนะคะ FC ที่รักทุกท่าน คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ